ผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านวันนี้ผมพามาชมที่หมู่บ้านฟ้ารังสิตคลองสี่ครับหลังนี้อยู่ใกล้วงแหวนตะวันออกนะครับสิบหกตารางวาใครที่มีเงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไปประมาณ หกพัน บาทถึง เจ็ดพัน ต้นๆนะครับรั้วลอยตกแต่งหรูมากสำหรับหลังนี้เดี๋ยวเข้ามาชมว่าเราให้อะไรบ้างครับค่อนข้างดีเดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ ด้านหน้าต่อเติมเนี่ยนะครับเป็นกระเบื้องกันลื่นครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นไม้ซอล่องครับฝ้าฉาบเรียบนะครับ ไฟเป็นดาวไลท์อย่างสวยเลยแถมแทงน้ำกับปั๊มน้ำให้ด้วยหลังนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเราแถมให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมด้านในประตูเราเปลี่ยนเป็นบานไม้สักนะครับแข็งแรงสวยเลยเดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ เข้ามาจะเป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกอย่างสวยพื้นเปลี่ยนแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบให้ชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเราแถมให้ทั้งหมดนะครับฝ้าฉาบเรียบโคมไฟอย่างสวยเลยนะครับเข้ามาชมครับบ้านหลังนี้เป็นสไตล์เล่นระดับนะครับเล่นระดับซึ่งจะน้อยมากปัจจุบันจะไม่ค่อยเห็นแล้วครับ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้เรียบร้อยแล้วอย่างหรูนะครับ มาในครัว